ซ้อมบอลแล้วป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวมืดค่ำจะกลับบ้านไม่ถูกกัน
จริงด้วยยังเตะบอลไม่หายมันเลย
อารมณ์มันค้างอ่ะวัยรุ่นยังออกแรงไม่สุดเลย
อืมงุนงุนหงิดหงิดทำเดี๋ยว อืมงุนงุนหงิดหงิดเดี๋ยวเราต้องไปแว้นกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวขโมยมอเตอร์ไซค์พ่อไปแว้นกันต่อ แข่งกันเอาเปล่า
ได้ไม่กลัวอยู่แล้ว
พูดซะดังเลยกลัวครูไม่ได้ยินหรือไง
ก็คงอยากให้ได้ยินมั้ง ก็อยากเตะบอลต่อไง
ก็รู้อยู่ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วจะเตะบอลต่อได้ไง
นี่จะฉายไฟไปเล่นบอลกันไปหรือไง เดี๋ยวพ่อแม่พวกเธอก็ส่องไฟฉาย มาตามพวกเธอกลับบ้านถึงสนามบอลหรอกครูไม่เอาด้วยนะไปไปไปเก็บของกลับบ้านกลับบ้าน
ทางโรงเรียนกำลังทำเรื่องขอติดตั้งไฟหลวงอยู่ แต่เขาว่าถ้าทำน้อยมันไม่คุ้ม
อ้าวอธิบายมาหน่อยค่ะครู
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแทนครับ ก็คือว่ามีคนเสนอให้กับครูใหญ่ว่า นอกจากการ ติดตั้งเสาไฟให้ความสว่างแล้ว ก็ให้สวยด้วยไปเลย และถ้าจะให้สวยเนี่ย ก็ต้องติดตั้งตั้งแต่หน้าโรงเรียนเรื่อยมาจนถึงสนามฟุตบอลที่เรายืนอยู่ ระยะทางนี้กี่กิโลเมตรรู้ไหมครับ
สองกิโลเมตร
สองกิโลเมตร
ถูกต้องครับ
แล้วจะเริ่มติดตั้งเมื่อไหร่คะครู
ก็ถ้ามีเงินก็เริ่มได้เลย เห็นเขาเสนอแบบมาด้วย เสาไฟเทพนม มีเสา หลอดไฟ ยอดบนรูปปั้นเทพนม ราคาต้นละแปดหมื่น
ฮะ ต้นเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นโอ้
แปดหมื่น โอ้ my god
my god
เห็นคนเสนอราคาเขาว่าไม่แพง เพราะเราจะเป็นต้นแบบ ยังไม่มีใครทำลวดลายเทพนม ที่สำคัญคือถ้าตั้งทุกๆสิบเมตร จากหน้าโรงเรียนมาถึงสนามฟุตบอลตรงนี้ประมาณ สองกิโลเมตร ก็สองร้อยต้น แต่จะมีค่าบำรุง เขาจะดูแลและเปลี่ยนอุปกรณ์ชำรุดให้ปีแรก และมีเงินทอนเข้าโรงเรียนด้วย
ครูครับครูครับแปดหมื่นคูณสองร้อยต้นเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
แป๊บหนึ่งนะ สิบหกล้าน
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 โอ้ มีคนเหยียบเท้าผมครับครู
ขอโทษน้องตกใจเผลอใส่เกียร์ห้า
แล้วครูใหญ่ตกลงไปยังคะครู
อืม ก็เห็นว่าจะโอเค ถนนเข้าหมู่บ้านอื่นๆ ขึ้นเสาไฟกินรี เสาไฟช้างสามเสียน เสาไฟหนุมาน และเสาไฟนางเงือก
เราแค่ต้องการความสว่างเวลาเล่นฟุตบอลเท่านั้นแหละครับ
เวลาพระอาทิตย์ตกก็ต้องเลิกเล่นบอลล่ะ อารมณ์วัยรุ่นมันยังค้าง มันปลดปล่อยพลังไม่หมดหงุดหงิดหงุดหงิดต้องไปแว้นกันต่อ
จริงๆ แล้วเอาแค่หลอดไฟไปติดกับเสาไม้ไผ่ แล้วก็ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ก็น่าจะพอแล้วคุณครู
เอาเงินไปสร้างตึกใหม่ดีกว่า
แล้วเงินทอนคืออะไรครับครู